สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ มีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนอนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานอยู่นะครับ อยากให้ได้คันนี้ไปใช้งานมากๆเลยนะครับ ราคาเบาๆด้วยนะครับ รอฟังราคาให้ดีนะครับ คันที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Innova นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E Elephant นะครับ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสอง เลยนะครับ คันนี้สวยสุดๆจริงๆ น็อตไม่ติง ขอย้ำเลย น็อตไม่ติง น็อตไม่ขยับ สีสันสวยงามมากๆ ฟังราคาดีๆ ราคานี้เป็นราคาป๋าไม่อยู่นะ ขอย้ำเลย ราคาป๋าไม่อยู่นะ ราคานี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานนะครับ อยากแนะนำเลยคันนี้ Toyota Innova นะครับ หน้าหลังเดิม น็อตไม่ขยับนะ น็อตไม่ติง สีสันสวยงามนะครับ อ่า คันนี้ได้ไปใช้งานนี้คุ้มสุดๆจริงๆนะครับ รับประกันเลยหน้าหลังเดิมช่วงล่างดี เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง นะครับ สีสันสวยงามมากเลยนะคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพามุดดูใต้ท้องนะครับ ดูใต้ท้องดูสภาพคัสซีนะครับ ช่วงล่างนะ เราจะพามุดดูทุกซอกทุกมุมนะครับ รถของเราต้องได้รับรู้ข้อมูลทุกซอกจริงๆนะ อันนี้เป็นนี่นะครับ สภาพคัสซีนะครับ ใต้ท้องรถนะ คัสซีสวยสุดๆจริงๆ สวยมากเลย รับประกันไม่มีน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวจะพาดูสภาพภายในด้วยนะ มาดูสภาพภายในกันเลยนะครับ สภาพภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานสะอาดสวยงามมากๆเลย เปิดออกมานี่ได้กลิ่นโรงงานอยู่เลยนะยังได้กลิ่นใหม่โรงงานอยู่เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ซูมเกียร์ให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เกียร์ธรรมดาขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับ แอร์เย็นหนาวเฉียบเลย กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกบานนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะ ใครได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับ เม็ดอยู่เดิมครบทุกเม็ดจริงๆ คันนี้ซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ น็อตไม่ตีงเลยคันนี้ ราคาเบาๆด้วย คันนี้เบาะสามแถวนะครับ อันนี้เบาะกลางนะ นี่สภาพเบาะกลางนะครับ สะอาดสวยงามมาก มีเบาะสามแถวนะครับ อันนี้พับได้เลยนี่ สภาพเบาะด้านหลังนะครับ เบาะแถวสามนะ สะอาดสวยงามนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะ ขอย้ำเลย ถ้าสมาชิกท่านใดมาดูรถนะครับ จะได้กลิ่นเลย ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับ หน้าหลังเดิมสีสันสวยงามนะครับ รถครอบครัวนะ ราคาเบาๆจริงๆ หน้าหลังเดิมมากๆนะ มาดูเลยนะครับนี่นะ Toyota Innova นะครับ Innova เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ตัว E Elephant นะครับ ปี สองพันสิบสอง ราคาเบาๆจริงๆนะคันนี้ ขอย้ำเลยราคาป๋าไม่อยู่นะ ถ้าป๋าอยู่ขายไม่ได้ราคานี้นะ นะครับ มาดูต่อไปเลยนะครับนี่ น็อตฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายไม่ขยับจริงๆ น็อตไม่ตีงนะครับ ดูกันเลย ดูสดๆแบบนี้พร้อมกันนะครับ น็อตไม่ตีง น็อตไม่ขยับนะครับ ไม่เคยแกะนะ นี่นะครับสภาพนะน็อตไม่ขยับรับประกันเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับอยู่ครบทุกเม็ด ขาโช้คยังใช้งานได้ปกติสภาพภายในสะอาดสวยงามนะครับฝาท้ายเดิมนะครับรับประกันเลยสีสันสวยงามนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะรถครอบครัวนะครับถ้าคันนี้ไปนี่คุ้มมากๆได้ล้อแม็กด้วยนะนี่นะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะ สภาพภายในสะอาดสวยงามจริงๆคันนี้นะครับเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ แอร์เย็นหนาวเฉียบเลยเพลงเพราะมากกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบาน ย้ำราคาเลยนะราคาป๋าไม่อยู่จริงๆคันนี้ถ้าป๋าอยู่ขายไม่ได้ราคานี้นะครับราคาป๋าไม่อยู่เราขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หาสภาพนี้กับราคานี้หายากนะไม่มีแล้วนะนะครับนี่สภาพภายในนะครับ รถพร้อมใช้งานเครื่องช่วงล่างดีมากๆคัสซีสวยนะครับ สะอาดสวยงามจริงๆนะรักษาดูแลรถได้ดีมากนะครับนี่สภาพภายในเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นหนาวอ้าวซูมเลขไมล์ให้ด้วยนะครับเลขไมล์แท้นะคันนี้นะครับเลขไมล์แท้โรงงานมาพร้อมอย่างนี้เลยนะมาสภาพนี้เลยนะครับเราไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนนะไมล์สามแสนนะครับเลขไมล์สามแสนนะครับเราแจ้งเรารายงานกันอย่างนี้เลยนะครับเราไม่มีหมกเม็ดนะ ตำแหน่งต่อไปที่อยากให้ดูนะครับนี่เลยนะ เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับประตูกี่บานนี้แกะดูแบบนี้เลยนะครับนี่นะสภาพเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบโรงงานจริงๆสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับนี่รอยเว้ายังอยู่อยู่เลยนะครับรอยเว้าขอบประตูนะนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเดิมโรงงานนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนแน่นอนนะครับรถของเราจะรายงานอย่างนี้นะครับ อยากให้สมาชิกของเรานะได้รับทราบได้รู้ข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุดให้ละเอียดมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะพาติดเครื่องดูนะ นะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เครื่องด้วยนะ อะดูคัสซีด้านนี้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมุดดูใต้ท้องฝั่งนี้ให้ดูด้วยนะ นะครับดูทุกฝั่งนะ ดูสองฝั่งเลยนี่สภาพใต้ท้องนะครับ นี่ใต้ท้องรถนะครับนี่อ่าไม่ใช่ใต้ท้องคนนะ <laughs> คัสซีสวยนะครับรับประกันเลยไม่มีน้ำท่วมนะครับถ้ามีน้ำท่วมนี่ขับรถมาคืนเราเลยนะรับประกันกันขนาดนั้นจริงๆนี่นะครับสีสันสวยงามนี่ติดเครื่องแล้วเสียงเครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะ อีกหนึ่งตำแหน่งที่อยากให้ดูนะครับน็อตฝากระโปรงนะดูกันเลยซูมแบบนี้นะครับอ่ะซูมกันเลยนะนี่นะครับน็อตฝากระโปรงไม่ตีงจริงๆคันนี้น็อตไม่ตีงนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดทำสีนะครับฝากระโปรงเดิมซุ้มเดิมนะครับตัว อาร์ นะด้านขวานะครับซุ้มด้านขวาด้านในนะครับสังเกตนะอยู่เหมือนเดิมนะครับแก้มเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเลย ดูกันแบบนี้นะครับนี่คานหน้าด้านขวานะครับคานหน้าด้านขวาตัว R นะครับอยู่เดิมโรงงานนะครับคานหน้านี่รูปดูจะเรียบเนียนมือนะครับเลขคานหน้านะครับ อันนี้เลขคานหน้านี้อยู่เหมือนเดิมนะครับเม็ดอาร์คสองตำแหน่งนี้ต้องอยู่นะถ้าเดิมนะครับของเดิมต้องอยู่นะสองเม็ดนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมครบโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบนะครับคานหน้าด้านซ้ายนะครับตัว L นะ ของเดิมโรงงานนะครับนี่นะดูกันแบบนี้เลยซุ้มซอกเสาเดิมนะครับ แก้มเดิมน็อตไม่ขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับไม่เคยถอดทำสีนะครับดูเพจให้ด้วยนะครับอ่านี่เพจเดิมแท้โรงงานนะครับปี สองพันสิบสอง นะดูกันแบบนี้เลยนะครับเพจเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับ สติกเกอร์มอกยังอยู่โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับนี่นะสังเกตง่ายๆเลยสบายใจหายห่วงมาดูแส้กันเลยนะครับเดี๋ยวจะดึงแส้ให้ดูเลย มา นี่นะครับสภาพแส้เครื่องยนต์นะควันอายไม่มีเครื่องดีมากๆช่วงล่างดีสุดๆจริงๆรถพร้อมใช้งานมากคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะคันนี้ย้ำเลยราคาป๋าไม่อยู่ <laughs> ราคาป๋าไม่อยู่เลยจริงๆคันนี้นะครับถ้าป๋าอยู่ขายไม่ได้นะมาเดี๋ยวเราจะพาทดลองขับกันให้ดูนะครับ อ่า ผู้ช่วยเราขึ้นไปเลยนะครับ คันนี้รถสวยจริงๆราคาถูกด้วยราคาเบาๆนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานอยู่นะครับคันนี้ได้ได้คันนี้ไปนี่คุ้มจริงๆนะ คุ้มมากๆเลยแหละราคาเบาๆ เดี๋ยวซูมเลขไมล์ให้อีกรอบนะครับ นี่เลขไมล์เดิมแท้นะครับเลขไมล์แท้นะครับสามแสนสองนะเราไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนแอร์เย็นหนาวเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเพลงเพราะด้วยพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ นี่ทดลองขับให้ดูด้วยอุ้ยเครื่องดีมากเลยนี่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับรถคันนี้นะ Toyota Innova นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว E Elephant นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาเบาๆราคาป๋าไม่อยู่นะครับอันนี้อย่าไปบอกใครนะ <laughs> ขายราคานี้นะราคาขายคันนี้เราขายเป็นราคาป๋าไม่อยู่จริงๆนะครับอ่าย้ำเลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะคุ้มสุดๆจริงๆนี่นะครับเครื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะ ใครได้คันนี้ไปนี้เหมือนกับได้รถฟรีเลยนะเนี่ยผมว่านะ นี่นะครับ ทดลองขับอย่างนี้เลยเครื่องดีมากๆเลยนะครับเครื่องช่วงล่างดีสุดๆสีสันสวยงามนะครับ ถ้าใครพลาดคันนี้นะเสียดายจนลูกบวชจริงๆนะนะครับ อยากให้สมาชิกของเราได้คันนี้ไปใช้งานจริงๆนะครับรถสวยคุณภาพดีราคาถูกด้วยที่สำคัญนะ นะครับ มา รถของเราจะรายงานกันอย่างนี้นะครับรายงานทุกซอกทุกมุมนะครับรายละเอียดตรงไหนเป็นยังไงเราแจ้งเรารายงานนะครับ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกนะครับ อยากให้สมาชิกทุกท่านได้ทราบข้อมูลนะครับ ที่เป็นจริงมากที่สุดนะครับ รถคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ที่สำคัญราคาเบาๆ ราคาป๋าไม่อยู่นะคันนี้ <laughs> ย้ำกันเลยนะครับมานะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ ที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรตามด้านบนนี้นะครับ เบอร์โทรนะย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะเผื่อใครดูไม่ทัน ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ หรือท่านใดสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีรถไปรับที่บขสนะครับ นั่งเครื่องบินมาเราไปรับที่สนามบิน แต่ลูกค้าจ่ายค่าเครื่องบินเองเราไปรับที่สนามบินฟรีนะครับ ย้ำกันเลยราคาป๋าไม่อยู่นะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ จ่าอ๊อฟศิลานะครับนำรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกมานำเสนอเช่นเคย ขอบคุณมากครับ